ก็ในภาษาคือเกวิลี์ากว่าแล้วเราอีกแปดที่ผ่านมาครับรวมทั้งที่แต่งนาที่้วยพ็อกำลับว่าจะบรรจุในระเบียบระเพื่อพิจารณาในที่ประชุมวันที่1ิและ14ีกุงปารีนี้นะครับโดยมีเวลาที่ใกล้ถึงกนดการไนทั้งหมด สิบกางเที่ทราบแล้วนะครับส่วนว่าข้อกังวลว่าจะมีผู้ยื่นให้ทางหีความผมไม่ทราบว่าจะตีดไปในประเด็นใดแต่ว่าทางจะตีความให้ทางหลวตีความแล้วแต่มาจากถุมไหนถ้าหากมาจากวัทิศรัฐประหารก็ต้องอาศัยเสียงผู้ที่ทลงกชื่อกำนวน ไม่น้อยกว่า40่าน,นแล้วก็ต้องประธานต้องหาหรือในที่ประชุมของประชุมร่วมของรัฐบาลว่าจะมีผู้เห็นด้วยว่าให้ประธานส่งไปให้สารติความหรือไม่ถ้าเห็นด้วยไปถึงว่าเสียงตั้งมากเห็นว่าควรส่งก็ประธานสภาก็ส่ง,ง่ไปถ้าเสียงไม่เต็มกึ่งก็ไม่ส่งก็พิจารณาต่อไปครับ ค่ะซึวนตัวท่านมองว่ามันควรจะมีขั้นตอนนี้ไหมครับเพื่อที่จะได้สบายใจแล้วเดินหน้าต่อไปได้ค่ะหรือว่าต้องรอให้สสชงเรื่อง<ผ>ม,มา<ผ>ม<ล>หรือยังก็ไม่ทรบาบความเห็นแต่ละหว่างจะไม่เหมือนกันแต่ทางของประธานรัฐบาลในการจะพิจารณาประจุนเรื่องนี้ก็ได้พิจารณาเห็นว่าควรจะประจุและมีการพิจารณาที่ประชุมเพราะได้ดั่งอรริทั้งสองนี้ ไปหาดูนในในที่ประชุมที่รบายกฎหมายก่อนะท่านบอบแล้วเราเสียข้างมากก็เห็นว่ามาิตได้ที่สองระยะเวลาที่ผ่านมาจนมีข้อมูลที่เจอว่าคนยากอยู่เหานรียว่าคนจะไปเหได้คิดแจญในที่ประชุมสา่งให้ทร,ร,ร,ราบว่ะะาที่ต,ทตัดสิน เรื่องนี้ก็เราเกิดผลดังกล่าวในประการที่สองนั้นการที่จะบอกว่าให้ให้ไปขอประชามติเดี๋ยวก่อนจึงจะบรรจุการแก้ไขแล้วจึงั้างจัได้ในความวินัยอาษาข้างของู้ใช้คำว่าถ้าจับผิที่ต้องการที่จะแก้ไขแเรื่องั้งงจับให้ไปหา ทีนี้คําว่าสภามีความต้องการจะแก้ก็ต้องตีความว่าสภาหมายถึงอะไรก็ต้องหา,าที่ประชุมของรัฐบาลเสียงข้างมากซึ่งก็งประชุมแต่ถ้าเสนอกฎหมายและรัฐมนุนมาอย่างเดียวก็เป็นความต้องการของกักการเมือหรือประชาชนเรายังไม่ทราบว่ารัฐสภาต้องการจะแก้ไหมเพราะฉะนั้นผมใช้ การวิจัยทุ่สายทุกกร,ร,รมนี่นตีความว่าก็ส่งให้สารตีความมาสารก็ไม่ส่งบอกให้รเราเอยก็ตีความว่าการที่จะให้ว่ารัฐบาลต้องการจะแก้ก็ต้องถามมาตียวานั่นต้องมีการประชุมผมจึงต้องประชุมไปวไวถ้าสภาในวันแรกในวันแรกนะท่านประธานเห็นว่า ตา,ตามหลักการหลักาการก็คือต้องเสียงข้างมากแล้ววที่สภาต้องมีคนที่ไม่เห็นด้วยคนที่ไหนเนอะอะไรคนที่หน่งนคนที่เห็นชอบหนึ่นคนที่เห็นชอบเนี่ยต้องมากกว่าแล้วก็คนที่ไม่เห็นชอบเนี่ยต้องอม,มากกว่าหนึ่งในสามคือสิบเจ็ดคนเนี่ยอย่างนะถ้าคนไม่เห็นด้วยเนี่ยเกินกว,ว่าอุปสารของสหพก็ถือว่า การแก้ไขอนัตตกยติสุนทรราชที่หนึ่งก็ไม่ต้องไปถามประชามติของประชาชนแล้วจบไนแต่ว่าถ้าหากว่ากระบวนการแก้ไขงานราเที่หนึ่งขาดสภาให้ความเด็กชอบแสดงว่าต้องการแล้วผมก็จะหยุดกระบวนการของสภาโดยเอาความต้องการของสภานี้ไวให้กรอบเเพื่อถามประชามติของประชาชนตอบไปว่า เมื่อราจะมาเห็นเจ้ากับการแก้ไขทั้งจำลอในเนื้อหาที่แก้ไข256และหมวด15ครั้งหนึ่งแล้วนี่ประชาชนจะเห็นด้วยไหม <c oughs> ถ้าประชาชนห็นด้วยก็เดินหน้าต่อ <c oughs> แต่ถ้าประชาชนโจประชามติแล้ว <c oughs> ไม่เห็นด้วย <c oughs> ก็ยุติทั้งหมดเพราะฉะนั้น <c oughs> กน็จะไม่ต้องเสียงเงิน <c oughs> ประชามติ <c oughs> หลายรอบ <c oughs> ประชามติครั้งหนึ่งก็ใช้เงิน3พันล้าน เพราะถ้าเราไปถามประชาชนเสียทีเดียวประชาชนเกิดว่าเห็นด้วยแต่มาประชุมรัฐบาลรัฐบาวบอกว่าไม่เอาด้วยไม่เห็นเจบเห็นก็ไม่ถึงตางวิลามราวด์ก็เสียงินไปสัมพันธ์ล่าเปล่ากลวมมาเพราะฉะนั้นเงินต่างหาล้านนี่ก็พอไปถามได้เยอะทางลรงยละทางด้วยเพราะฉะนั้นโดยคำวิจัยของศาลบอพูดว่าถ้ารัฐบาล สร้งการยักษ์ร่างและมือใหม่ทั้งจะบอบให้ไปถามประธานจุดวันนั้นถามว่าถามตอนไหนเคยถามแล้วอาจารย์สุจากให้ให้ประธานสภาบรรจุแล้วสมาก็อให้ส่งไปส่งไปายาลแลคนอื่าเรื่องยังไม่เกิดขึ้นอำนาจการบรรจุยัดติดหรือว่าหน้าการเป็นหน้าของประธานสภาเพราะเรื่องของประานไภายังบรรจุไปถามศาลทำไม <G ül> ปัญหาจต้องอันที่สองเราก็ถามข้อสอบว่าการทำประจำิติควรจะทำตอนไหนสองครั้งหรือสามครั้งสารบอกก็ไม่ตอบให้ไปอาเองอันนี้คือที่มาที่ไปก็เล่าให้พี่เราจะเนว่าฟังว่าวันที่สิบสามสิบี่นี้ก็ประธานกบุให้พิจารณาตามเหตุผลที่ว่าส่วนว่าจะมีคนไปยื่นให้สารรับนูน ตีความว่าการปฏิบัตินี้ถูกต้องหรือไม่องทับประจําเป็นกอดก็เป็นเรื่องของความเห็น<ม>อันที่สองความจริงในการพิจารณาถ้ามีสมาชิกบอกว่าไม่เห็นด้วยขอขอให้มีการสอบมีผู้ขรวองและเสียมากกว่าคือหนึ่งก็ตองได้เป่นเหมือ,อ,ในในอกันเพราะฉะนั้นเบื้องต้นคือปฏิบัติพิจารณาเป็นไปตามนี้ ราชัดเจนก็บูดหม่ออเรู้ปุ๊บปุ๊บอะ